คำเตือน คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะกับคนโลกสวย ไม่เหมาะกับเด็กที่ยังไม่เกิด สำหรับเด็กที่เกิดแล้วให้เรียกพ่อแม่มานั่งดูด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีของกินอร่อยๆมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือนี่ ของอร่อยๆในราคาที่ไม่แพงนะครับ นี่เลย หากท่านใดที่เคยเข้าเซเว่นผมมั่นใจว่าต้องเคยซื้อมากินแล้วแน่นอนเลยนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมก็จะบอกว่าผมซื้อมาในราคาที่เท่าไหร่ เรามาแกะกันดูเลยนะครับ เอาจริงคนที่เคยเข้าเซเว่นก็น่าจะรู้นะครับว่าราคามันจะติดอยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้ผมขอปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยจะไปบอกในท้ายคลิปเลย เรามาแกะกันเลยนะครับ นี่ ดูนี่ น่ากินไหมครับ มันมีอยู่1 2 3มีทั้งหมด8ชิ้นนะครับ ซึ่งขนมปังก็ ขนมปังถึง4แผ่นเลยนะครับ นี่น่ากินไหม เดี๋ยวผมจะมากินให้คุณดูเลย แล้วผมจะบอกว่ารสชาติมันเป็นยังไง อันไหนดีเนาะ นี่เลย อร่อยมากครับ มือผมล้างแล้วนะครับ ขออนุญาตช่วยกินกับมือ อร่อยมากครับ เอาละครับ ผมจะมาบอกกันเลยนะครับว่าของชิ้นนี้ผมซื้อมาในราคาเท่าไหร่ นี่นะครับ ของชิ้นนี้ ที่หน้าป้ายเขาเขียนว่าเป็นสินค้าขายดี ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครที่ไม่รู้จักนะครับถ้าคนที่เคยเข้าเซเว่นหรือว่าหิวตอนดึกๆอะไรเงี้ย ขนมห่อนี้ผมซื้อมาในราคา20 บาทนะครับ คุณฟังไม่ผิดครับ20 บาท ได้ถึง4ชิ้น ผมว่ายุคโควิดเนี่ย มีของที่ถูก แล้วก็อร่อยแบบนี้ ถือว่าโอเคมากครับ อร่อยมากครับ นี่เป็นข้าวหนึ่งมื้อได้เลยนะครับเนี่ย สุดยอด เอาละครับถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ขอบคุณครับ